สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะคุณเราจะมาสอนในหัวข้อเรื่องการบวกลบคูณหารระคนที่มีวงเล็บนั่นเองของน้องๆระดับชั้นป .4 ซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเกิดน้องๆเจอวงเล็บเราจะต้องคิดเลขในวงเล็บก่อนนะคะสำคัญที่สุดเลย เจอวงเล็บต้องคิดเลขในวงเล็บก่อนมาดูข้อที่1กันเขาบอกว่าหาผลลัพธ์ของข้อ1วงเล็บเปิด 405,840 บวก 122,541 วงเล็บปิด ลบวงเล็บเปิด 21,340 คูณ 18 แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ ข้อนี้ก็ไม่ยากเลย ต้องคิดเลขในวงเล็บก่อนนะคะ จริงๆแล้วสำหรับครูดาวนะครูดาวว่า คิดวงเล็บไหนก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาไปทำต่อ คิดแล้วก็โน้ตเอาไว้ แต่ครูดาวจะชอบทำจากซ้ายไปขวานั่นเองอะ หลักการนะคะทำจากซ้ายไปขวาอ่ะ4 0 5 8 4 0 บวกกับ 100,000 น้องๆช่วยครูดาวบวกด้วยนะ0บวก1ได้4บวก4ได้8บวก5เป็น13ทด1เป็น5 6 7 8เป็น2เป็น5อ่ะวงเล็บแรกได้ 528,381 ค่ะ มาดูวงเล็บที่2 21,340 คูณ 18 21340 คูณ 18 8คูณ0ได้8 4 32ใส่2ทด3 8 3 24 24และ25 26 27ใส่7ทด2 8 1 8 8ละ90ใส่0ทด1 8 2 16บวก1เป็น17ค่ะ ตรงนี้เติม0นะคะ1คูณ0ได้0 1คูณ4ได้1คูณ3ได้1คูณ1ได้1คูณ2ได้ บวกกันค่ะ ได้0นะคะครูดาวได้ยินนะต้องตอบนะ2 7บวก4เป็น11ใส่1ทด1เป็น4เป็น7บวก1เป็น เก่งมากค่ะ2บวก1เป็น ได้ 384,120 ค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าเอามาลบกันครูดาวก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะเอามาลบ 384,120 1ลบ0ได้8ลบ2เหลือ6 3ลบ1เหลือ2 8ลบ4เหลือ 2ลบ8ไม่ได้ยืม5มาเหลือ4ตรงนี้กลายเป็น12 12ลบ8เหลือ4 4ลบ3เหลือ1คำตอบเลยเป็น 144,261 นั่นเองค่ะโอเคไหมโอเคนะคะคิดเลขในวงเล็บก่อนแล้วก็ทำจากซ้ายไปขวานะคะมา ต่อ ข้อที่2ค่ะ หาผลลัพธ์ของข้อ2นะคะวงเล็บเปิด 31,560 คูณ 16 วงเล็บปิดหารวงเล็บเปิด 21,131 ลบ 19,891 วงเล็บปิดค่ะก็เหมือนเดิมเลยคิดเลขในวงเล็บก่อนค่ะ 31,560 คูณ 16 ค่ะ6คูณ0ได้0 6 6 36ใส่6ทด3 6 5 30บวกอีก3เป็น33ใส่3ทด3 6 1 6บวกอีก3เป็น9 6คูณ3ได้18ตรงนี้เติม0 1คูณ0ได้0 1คูณ6ได้1คูณ5ได้1คูณ1ได้1คูณ3ได้ แล้วก็เอามาบวกกัน0 6บวก0ได้3บวก6ได้9บวก5เป็น14ทด1 8 9 10ใส่0ทด1 3บวก1บวก1เป็น5ค่ะ 504,960 วงเล็บแรกนะคะมาดูวงเล็บที่2ค่ะวงเล็บที่2คือการเอามาลบกัน 21,131 ลบ 19,891 ค่ะ1ลบ1เหลือ3ลบ9ไม่ได้ยืม1มาเลยเหลือ0ตรงนี้เลยกลายเป็น13ค่ะ13ลบ9 9และ10 11 12 13เหลือ4เหลือ4นะคะ0ลบ8ไม่ได้ ไปยืม0อีกรอบนึง0ก็ไม่มีให้ยืมก็เลยไปยืม2มา2เลยเหลือ1ตรงนี้เลยเหลือ9นะคะ0ให้ยืมไปนะคะ จาก10ก็เลยให้ยืมไป1ก็เลยเหลือ9ตรงนี้ก็เลยกลายเป็น10 10ลบ8เลยเหลือ2 9ลบ9เหลือ0 1ลบ1เหลือ0นะคะก็ได้240ทีนี้เขาก็เอามาหารเราขอทดตรงนี้ต่อเลยนะ504,960หาร240 อ่ะทีนี้นะคะครูดาวจะใช้เทคนิคการตัดศูนย์ค่ะน้องๆสมมติว่าเรามีการหารและมีศูนย์เกิดขึ้นนะคะทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหารนะคะเราก็สามารถตัดได้1แบบนี้ ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่คะ50496หารด้วย24ก็ท่องสูตรคูณ แม่24ได้ไหมไม่ได้ก็ท่อง เลขใกล้เคียงก็ได้แม่25ก็ได้นะคะ24คูณอะไรเราได้เลขใกล้เคียงกับ50 24คูณ2เพราะ25คูณ2ได้50เนาะเราก็เลยเอา24คูณ2 2 4 8 2 2 4ได้48ลบกันเหลือ2ชัก4ลงมา24 1ได้24ลบกันเหลือ0ชัก9ลงมา24คูณอะไรเราได้9ไม่มี เติม0ชัก6ลงมา24คูณอะไรเราได้96คะ24คูณ4 4 4 16ใส่6ทบ1 4 2 8 8บวก1เป็น9พอดีเลย24คูณ4ได้96ลบกันเหลือ0นะคะคำตอบข้อนี้เลยเป็นเท่าไหร่คะ คำตอบข้อนี้เลยเป็น 2,104 นั่นเอง โอเคไหม ได้นะคะเข้าใจนะคะเป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับ การ บวกลบนะคะคูณหารนะคะแบบระคนนะคะแล้วก็มีวงเล็บเราต้องคิดเลขในวงเล็บก่อนเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ